สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมจะพาทุกคนไปสุ่มตั๋วกาช่าแล้วก็ตั๋วแปดปีนะครับ อ่า ผมก็จะไปสุ่มตั๋วกาช่าก่อนนะครับ นี่มีตั๋วฉลองครบแปดปีนะครับ อ่า สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวก็สามารถสุ่มได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะขอยกเลิกสามทีนะครับ แล้วก็สุ่มเลยนะครับ ครั้งที่สาม มาสุ่มเลยครับ อ้าวยังครับ ยังครับ อ่า เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ นี่สลับตัวละครนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะสุ่มเลยนะครับ เพิ่มโอกาสบราวน์นะครับ ตอนนี้บราวน์แล้วก็มูนนะครับ ผมอยากได้บราวน์แสงนะครับ อ่ะ โอ้โห มาเลยครับทุกคน สำหรับบราวน์นักร้องนะครับ โอ้โห ก็ดีใจนะครับที่บราวน์ยังออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันต่อนะครับ อ่า สำหรับใครที่อยากได้ตัวนะครับ ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสจระเข้หรือดุริยางค์นะครับ ตัวเสริมทีมนะ โอ้โห บอสครับทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าทุกคนสุ่มไม่ได้ก็สามารถเอาตัวพวกเนี้ยไปย่อยเป็นคริสตัลได้นะครับ เอาไปสุ่มในห้องทดลองลีโอนาร์ดได้นะครับ เราก็จะไปสุ่มกันต่อนะครับ อ่า มาหน่อยเถิดดุริยางค์บอสจระเข้โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ บอสเหมือนกันนะครับ <laughs> เกลือครับ เอาไปย่อยเดียว เอาไปย่อยอย่างเดียวนะครับ ตัวพวกนี้นะครับ โอเคครับ เราก็มาต่อกันนะครับ มาสุ่มต่อเรื่อยๆนะครับ ตั๋วเรามีเยอะนะครับ โอ้โห ฮันนี่ครับ โอ้โห ตั๋วกาชาปาฏิหาริย์ของเราจะออกหรือเปล่าครับ สำหรับห้าตั๋วสุดท้ายนะครับ โอ้โห กล่องข้าวครับทุกคนโอ้โห สงสัยคิดว่าผมหิวข้าวมั้ง อ่ะ เราก็ไปกันต่อเลยนะครับ เราก็จะไปสุ่ม สามสิบ ตั๋วก่อนนะครับ ว่าเราอ่ะจะได้อะไรนะครับ สำหรับผมก็อยากได้อยู่นะครับ สำหรับไม่ว่าจะเป็นเอ็ดเวิร์ดหรืออะไรนะครับ อ่ะ ผมก็จะขอสุ่มเลยละกันนะครับ โอเค ไปเลยนะครับทุกคน อยากได้ตัว อ่า เอ็ดเวิร์ดบินนะครับ มันจะออกให้เราหรือเปล่านะ โอ้โห ดาวินชีครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับ ดาวินชีก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มสิบตัวต่อนะครับ โอเค ไปกดรัวๆเลยนะครับ โอ้ย โคนี่เด็กประถมก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างได้นะครับ มีทั้ง buff อมตะแล้วก็ฮิวเลือดนะครับ อ่า มีโคนี่มิโกะด้วยนะครับ ก็เป็นคล้ายๆว่ารูปทรงเหมือนอาม่านะครับ มี buff อมตะ สี่วินาทีด้วยนะครับ สำหรับโคนี่มิโกะนะครับ อ่ะ เราก็ไปกันต่อนะครับ จะออกหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหตัว Moon Work from Home <laughs> โอ้โห มีแต่ตัวที่เอาไปย่อยทั้งนั้นเลยครับทุกคน ไม่มีตัวไหนที่ใช้งานได้นะครับ อ้าว เกลือจัดครับทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่า เชอรี่หมากรุกได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ที่ตัวดีๆก็น่าจะเป็นเชอรี่หมากรุกกับโคนี่เด็กประถมนะครับโอ้โหเกลือทั้งนั้นครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับก็สามารถเอาไปย่อยได้นะครับสำหรับตัวพวกนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมาสุ่มต่อนะครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะครับผมอยากได้เชอรี่หมากรุกมากเลยไม่รู้จะออกให้ผมหรือเปล่านะครับโอ้ยโคนี่กองเชียร์ ไม่นะโอ้โห แต่ละตัวครับทุกคนพอ ไอ ดี ไหนที่หวังว่าอยากจะได้เชอรี่หมากรุกนี่คือไม่ออกเลยครับทุกคนคือ ไอ ดี ไหนที่มีแล้วนี่คือแบบโอ้โหออกเรื่อยๆครับโอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนคนไหนสุ่มก็ขอให้สุ่มได้ของดีๆนะครับขอบคุณครับ